ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เราไม่รู้สึกเลยว่าเราผิดกับเรื่องนี้ เรื่องของเรื่องคือวันนั้นตอนเย็นๆแม่บอกให้เราไปเก็บผ้า แต่เราเล่นเกมกับเพื่อนๆอยู่ เลยบอกแม่ไปว่าเดี๋ยวไปเก็บ จนเวลาผ่านไปก็เริ่มมืด แม่ก็มาตามให้เราไปเก็บผ้าอีกรอบ เราก็เดินออกไปนอกบ้านเพื่อจะไปเก็บผ้า แต่พอออกไปคือข้างนอกมันมืดแล้ว ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนกลัวความมืดมากๆ เราจึงบอกกับแม่ไปว่าเดี๋ยวเก็บให้พรุ่งนี้ แต่พอเราบอกไปแม่ก็โมโหขึ้นมาแล้วตะคอกใส่เราให้เราไปเก็บผ้า แต่เราไม่อยากไปเพราะมันมืดมาก เลยบอกแม่ไปอีกครั้งว่าจะเก็บพรุ่งนี้ เราเดินเข้าบ้าน ตอนนั้นกำลังจะปิดประตูบ้าน แม่ก็เดินเข้ามาแล้วหยิกแขนเรา แล้วก็ตะคอกใส่ให้ไปเก็บผ้า แล้วก็พูดประมาณว่าไก่แค่มืดๆจะไปกลัวทำไมไร้สาระ เราก็เจ็บที่แม่หยิกแขนเลยกรี๊ด เราพูดสวนไปว่าแล้วที่แม่กลัวแมลงสาบอ่ะ มันก็แค่แมลงสาบยังกลัวเลย พอเราพูดจบแม่ก็หยิกมือมาตีเรา ตอนนั้นเราเจ็บมากๆ เราก็พยายามตะโกนให้แม่ปล่อยมือที่หยิกเราอยู่ แต่แม่ก็ไม่ปล่อย แล้วบอกให้เราเงียบ ไม่อย่างนั้นจะตบปาก เราก็เลยตีแม่ไปหลายที จนแม่ปล่อยเรา เราก็เลยวิ่งหนีเข้าห้อง ล็อกห้อง เราก็เอากุญแจไปด้วย เช้าวันต่อมาแม่กับพ่อก็มาเคาะห้องเรา แต่เราไม่เปิดประตูเพราะรู้สึกว่าไม่อยากเห็นหน้าใครทั้งนั้น แล้วเราก็นั่งร้องไห้โทรไปหาเพื่อน จนถึงตอนบ่ายเราก็ไม่ออกไปกินข้าว ปู่กับย่าก็มาเคาะห้องเรา บอกว่าให้เราออกไปกินข้าว แต่ตอนนั้นเรารู้สึกไม่อยากกินอะไร และเสียใจมาก เพราะปกติแม่ไม่ทำร้ายร่างกายเรา เราเลยบอกปู่กับย่าไปว่าเราอยากอยู่คนเดียว จนตอนเย็นเราก็ไม่ออกไปจากห้อง พ่อก็มาเคาะห้องเรา แต่เราก็ไม่เปิดให้ พ่อก็เลยสะเดาะกลอนประตูเข้ามา แล้วบอกให้มานั่งคุยกันดีๆ เราก็เล่าให้ทุกคนฟัง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนที่เพื่อนเข้าใจเรา แต่ทั้งพ่อ ทั้งย่า ทั้งปู่ ทุกคนบอกให้เราไปขอโทษแม่ เพราะแม่ร้องไห้ที่เราทำแบบนี้ ตอนนั้นคือเราไม่อยากให้เรื่องมันวุ่นวายกว่านี้ เลยไปขอโทษแม่ แต่ในใจคือเราไม่เข้าใจเลย แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องขอโทษเลย